โอ้ย คนที่ถืกรางวัลที่ 1 มันเป็นอาการจังซี่ติเหรอ
รอเมีย รอเมีย รอเมีย
เป็นท่าพ่อเอ๊ะ ท่าพ่อเอ๊ะ ท่าพ่อเอ๊ะ
เสียงไผวะ
บ่ได้ข้าง
บุหรี่ไฟฟ้า
คือทันสมัยเนาะ บุหรี่ทันสมัย
บุหรี่พ้นดอกแล้วหลงทางก็เลยหาย เสียดายเด้ความฮัก อยากสู่เอาคืนได้ หายไปเลือนไปจ่อย ไปวอยวอยบ่ได้กลิ่น เปรียบคือความรักสิ้น บ่โค้งดอกบัวรัง นั่งสูบแล้วสูบเล่า ยาม้วนเก่าเกือบจับมือ สั่งมาคือความรัก เปรียบใส่ยาม่วนนั้น
บอกลูกมาฟ้อนเอาบุญทุกคน เพลงสุดท้ายละ เอามาเลย
มาลูกมา โฮม โฮม มาสามัคคีกันลูกมา เพลงสุดท้ายแล้ว มาเร็ว เร็ว เร็ว
มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
เมื่อเจอปัญหา หมดปัญญา นั่งอุราหวั่นไหว พยุงหัวใจอันที่โทรมเหลือที่ หมดหวังนั่งดูบุหรี่ เหมือนคนไม่มีดวงกระจิตกระใจ แทบลืมหายใจน้องคนยาก ที่จากคงไม่รู้ช้ำแค่ไหน สิ่งผมรักแค่ผมคงไปทำไม สงสารใจจืดตัวก็ทรมานวันปรีลอยเลือนเหมือนความรัก คิดไว้นะเมื่อเราจุดไฟเผาผลาญวันไฟรักคงอยู่ก็ไม่นานรักหวานหวานก็มาคมมองลงลู มาถึงช่วงความประใจเด็กบอกความเก่ามาถึงช่วงความประใจเด็กบอกความเก่าที่ไรเทียบเบาจำมันใส่ใจความคิดไปสุบรีเป็นนิดที่นิสัยมานานที่อยากเศร้าและคังเลยผิดหวังเสียผู้หญิงคนนี้เคยสิยาดีๆก็สิเบิกสินายคนมาให้จากแล้วยาก็ต้องปล่อยไหล ตั้งใจสุดท้ายแต่สิ่งที่หมายก็ยังมา ไกลห่างคิดไปปวดหัวใจไม่สาง
ก่อนจากกันนะ ศิลปินแดนเซอร์ระเบียบวาทศิลป์ร่วมกันรำถวาย
ยังมาแยกทางตามภาษา อะไร วัน
อย่าลืมนะครับสามารถติดต่อ
บุรีเป็นพิษ ยาเสพติดร้ายอยู่เพียงแห่งนี้
ซื้อเสื้อระเบียบวาทศิลป์ 62 ปีได้แล้วนะ
อย่าเป็นมา พาหัวใจ เจ้าตรงไกล พร้อมรักษา บุรี หัวสุดท้าย ไป มันปัญหา แฟนเลิกเรา เลิกยา เมื่อแฟนลาเมื่อวัน ยา คือว่าตัวเป็นลา ตัวเป็นลา ที่ผมเป็นตัวคนน้อย หน่อยพอวงนั้นสมอง หลังเรือหลังต้องใจไว้ มาคือคนไฟ ที่จากแล้ว
โอ้ยวันแห้งวันแห้ง วัน
เนาะ
วันไรวันไร
ลูกได้โชคได้ลาภทุกผู้ทุกคนเด้อปูเด้อ มาวันนี้ก็ขอให้ปู
เสื้อนางเอกแจนสวยมากเลยนะครับเสื้อสวยมากเลยนะ
เวลาจะถวาย 10:19 นาที
หนูใส่ไซส์อะไร ไซส์ M เล็กสุดไม่มีแค่ไซส์ M
วันนี้ผมก็ขอเสสังมังคลาเพื่อนำ กล้วยน้ำว้า ไปแจกให้ลูกให้เต้าเพื่อให้เสียงลูกเสียงเต้าได้ดีได้ม่วนไปร่ำใจไก่ก้น นิยมสมพรเด้อ
บักข้าว บักข้าวให้จวง
สังมังคลายาจามาเตสังมังคลายาจามาเตสังมังคลายาจามา
อุ้ยมันว่าแม่บักข้าวเจ๊
ขอเป็นโชคขอลาภขอเป็นโชคมีใจเด้อ ขอสิ้นเด้อหมอหามเบาหวาน
ปีหน้ามาแก่ไม่เด้อก่อนไม่ปีเด้อปีหน้า
ไอ้ตาเอากล้วยมาแจกลูกแจกคนละใบ
แจกกินลูก ให้ได้ดูจักสองอึ๊บนะ เสียไป
ถือถุงไปแล้วนะ จะบอกถือถุงไปไม่ได้
เอามารับกล้วยน้ำพอเด้อก็ได้กล้วยน้ำพอนะครับ
เอาบักข้าว
ลูกมานะครับ กับแม่นุ๊กก็ได้นะครับฝั่งแม่นุ๊กฝั่งแม่เทียน
บักข้าวพร้อมแล้ว บักข้าวพร้อมแล้วเขายังกินไปไหน
ยังไปไปไปเร็วเลย
โอ้เดี๋ยวหลายโม
เอาไปเร็ว ไม่ได้พอดีเราเอากล้วยดิบไปบ่มมาก็ได้ พ่อนี่ก็พ่อก็พ่อ
กล้วยสุก
กินตอนนี้เสียงดีเลยไหมคะ
ยังดีเลยหายปวดท้องเลย
เสียงดีเลย
ได้ให้เนาะดีไหม เอา กินอะไรดีกินเขาอยู่น้ำ
ขา พอ
วันนี้เลยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้17 18 นาฬิกา บ่ายปูพญานาคประจำปีเดอร์ยี่นาบ้านพ่อหน่อยนะครับเชิญพี่ๆศิลปินทุกท่านมา ขอพรเปิดโชคลาภนะครับกับปูพญานาคมืออื่นนะครับ โอ้ มาแกมาเด็กเนี่ยเนาะเนาะ มารับเอาเหลือกับพ่ออยู่อีก 3-4 ลูกมาเด้อผู้ใดจะป่วยน้ำพอมาเด้อ บุญบารมีน้ำพอ
กล้วย
พออย่างอีกอันยังอีกพ่อสุดท้ายแล้วมาเด้อลูกมาเด้อประมาณ9 หน่วย 10 หน่วยมั้ง
นะครับหลังจากนี้ก็จะ แยกย้ายกันนะครับไปเตรียมตัว ซ้อมลำซ้อมเต้นกันต่อนะครับ ขอขอบคุณแฟนๆระเบียบวาทศิลป์ทุกคนที่ ติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้เป็นการลำบวงสรวงของ ลำถวายปู่หูนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านของระเบียบวาทศิลป์เรานะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม
หาหน่วยสุดท้ายหาหน่วยสุดท้าย
กับไลฟ์สดหน้านะครับกับบรรยากาศ
เอาเหลือ 5 ลูกมาเด้อ
วันพรุ่งนี้นะครับเราพบกันนะครับสวัสดีครับ ก่อนไปนะ เราจะมาดูเลขธูปกันใช่ไหม ทุกคนเลขธูปนะครับเลขธูปโอ้ยมองไม่เห็น เลขธูปเลขธูปเลขธูป
ที่เป็นดอกแล้ว มือเปิดโลกลงอยู่ก็ได้